สวัสดีครับคุณผู้ฟังอยู่ในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจช่วงเวลานี้อยู่กับผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับในส่วนของรายการใจถึงใจและทีมงานทุกคนนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องนะครับที่ประสบเหตุอุทกภัยน้ำท่วมนะครับในพื้นที่ภาคเหนือและรวมไปถึงนะครับจังหวัดที่ได้มีการเตือนภัยกว่า11จังหวัดนะครับเตรียมรับน้ำนะครับรวมไปถึงนะครับย้ายสิ่งของอันมีค่าขึ้นที่สูงนะครับเพื่อความปลอดภัยต่อตัวท่านเองและก็ความปลอดภัยนะครับไม่เกิดการสูญเสียทางด้านทรัพย์สินนะครับเราพูดถึงรายละเอียดของข่าวในวันนี้เลยแล้วกันนะครับทางด้านของท่านนายกนะครับพอใจในส่วนของภาพรวมนะครับความสำเร็จในเรื่องของการเข้าร่วมประชุมเวทีระดับประเทศครั้งแรกนะครับกับผู้นำหลายประเทศนะครับในงาน ACD สนใจร่วมมือในด้านของทางด้านอาหารเทคโนโลยีและการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ทางด้านของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับได้ให้สัมภาษณ์นะครับโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยถึงผลสำเร็จนะครับในเรื่องของการเข้าร่วมการประชุมระดับผู้นำกรอบความร่วมมือเอเชียครั้งที่3หรือว่า ACD Summit ครั้งที่3ครับซึ่งได้มีการประชุมนะครับกับหลากหลายประเทศได้มีการกล่าวยกย่องในประเทศไทยในฐานะผู้ริเริ่มและเป็นเวทีสำหรับความร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกันโดยหลายประเทศนะครับยังสนใจและตื่นตัวในเรื่องของการเข้ามาลงทุนในประเทศไทยและสอบถามนะครับในเรื่องของโอกาสความร่วมมือกับไทยโดยเฉพาะทางด้านของเทคโนโลยีการศึกษาซึ่งหลายประเทศนะครับได้มีการติดตามแล้วก็ชื่นชมในเรื่องของ Google ที่ได้มีการตัดสินใจนะครับมาลงทุนในประเทศไทยมูลค่าสูงถึง 3.5 หมื่นล้านบาทเกี่ยวกับระบบคลาวด์และเทคโนโลยีรวมทั้งนะครับด้านการศึกษาอาหารด้านการแพทย์การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่ไทยนะครับมีชื่อเสียงและก็ได้รับการยอมรับอีกด้วย ทั้งนี้ครับท่านนายกเองยังได้มีการย้ำถึงจุดยืนของไทยนะครับในการส่งเสริมสันติภาพและความมั่นคงร่วมกันไทยอยากเห็นและผลักดันนะครับให้เกิดสันติภาพโดยให้ความสำคัญนะครับกับการป้องกันชีวิตบริสุทธิ์และกฎบัญญัติสหประชาชาติท่านนายกเองก็ได้มีการกล่าวถึงในเรื่องของการหารือนะครับกับในส่วนของเจ้าผู้ครองรัฐและผู้นำประเทศและประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านนะครับและก็นายมูฮัมหมัดเปเซตกิยาตแนะการหารือในเรื่องของธุรกิจนะครับเศรษฐกิจเทคโนโลยีในส่วนของการเข้าเฝ้าแล้วก็ไม่ได้มีการหารือนะครับกับเจ้าผู้ครองรัฐกาตาร์นะครับเชคตามีนบินอามัดอัลซานีทรงได้มีการแสดงความสนใจในเรื่องของความมั่งคั่งหรือว่ามั่นคงทางด้านอาหารโดยไทยนะครับได้มีการเสนอรูปแบบนะครับการสั่งซื้ออาหารไทยโดยไทยนะครับจะเก็บและพร้อมส่งนะครับอาหารในเมื่อมีความต้องการซึ่งจะได้รับความสนใจนะครับจากหลากหลายประเทศซึ่งหลังจากนี้นะครับจะมีทางกระทรวงพาณิชย์นะครับได้มีการติดต่อเพื่อที่จะเป็นการหารือร่วมกันกับในส่วนของประเทศคู่ค้าและประเทศที่สนใจ ซึ่งทางด้านของประธานาธิบดีทากีสถานนะครับก็ได้มีการกล่าวเคยมาท่องเที่ยวในประเทศไทยและพักผ่อนในจังหวัดภูเก็ตก็ได้มีการกล่าวชื่นชมนะครับในเรื่องของอาหารไทยและประเพณีอยากช่วยประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องของอาหารไทยด้วยและการเข้าเฝ้านะครับมงกุฎราชกุมารและรองเจ้าผู้ครองรัฐคูเวต ก็ได้มีการแสดงความยินดีนะครับที่ไทยเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุม ADC ในปีหน้าโดยโอกาสนี้ครับท่านนายกเองก็ได้มีการเชิญชวนนะครับให้เข้ามาลงทุนในเรื่องของโครงการ Land Bridge ในประเทศไทยด้วยครับ ซึ่งในส่วนของช่วงท้ายเองท่านนายกเองก็ได้มีการกล่าวถึงนะครับในเรื่องของการประชุม ACD นะครับได้มีการพบปะพูดคุยกับผู้นำประเทศสัมผัสถึงพลังงานนะครับแห่งความร่วมมือและความช่วยเหลือนะครับยกระดับความสัมพันธ์แต่ละประเทศอย่างใกล้ชิดได้มีการคุยหารือและยอมรับนะครับท่าทีการต่างประเทศไทยที่มีการยึดมั่นนะครับต่อการส่งเสริมสันติภาพของโลกนะครับแล้วก็รักษาความเป็นกลางโดยท่านนายกนะครับได้แสดงถึงความพร้อมแล้วก็ความพอใจนะครับในเรื่องของผลงานในครั้งนี้ในการเข้าร่วมการประชุมในเวทีระดับโลกนะครับ โดยทุกประเทศนะครับได้มีการสนใจในเรื่องของการให้เวลาในการพูดของกับประเทศไทยรวมทั้งนะครับเร่งรัดในเรื่องของความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจเทคโนโลยีและด้านอาหารซึ่งจากนี้ไปนะครับก็จะมีหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้มีการสานต่อนะครับในเรื่องของเดินหน้าในเรื่องของการเจรจากับประเทศคู่ค้าและแสวงหาโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับประเทศและคนไทยอีกด้วยนะครับ ก็ต้องรอติดตามต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับในเรื่องของภายหลังของการประชุมในครั้งนี้นะครับอีกด้านหนึ่งครับทางด้านของนางสาวจิราพรได้มีการรับหนังสือนะครับจากองค์กรคุ้มครองผู้บริโภคนะครับที่มีผู้เสียหายนะครับในเรื่องของการซื้อรถยนต์ครับจากบริษัท BYD นะครับย้ำนะครับว่าไม่ได้นิ่งนอนใจได้มีการเดินหน้านะครับในการเร่งเจรจาหารือนะครับเพื่อเป็นหามาตรการในการเยียวยาผู้ที่ได้รับความเสียหายนะครับ ทางด้านของนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรับหนังสือนะครับจากองค์กรคุ้มครองผู้บริโภคและผู้เสียหาย BYD เพื่อขอความช่วยเหลือนะครับเนื่องจากไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับกรณีที่ประกาศลดราคารถยนต์ไฟฟ้าของบริษัทซึ่งทางด้านของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับก็ได้มีการกล่าวนะครับว่ากรณีดังกล่าวนะครับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบครับได้มีการรับเรื่องร้องเรียนมาแล้วนะครับแบ่งการทำงานนะครับออกเป็น2ส่วนนั่นก็คือส่วนแรกนะครับเป็นส่วนสืบสวนข้อเท็จจริงมีการเชิญผู้เสียหายนะครับเข้ามาให้ข้อมูลอย่างต่อเนื่องพร้อมทั้งนะครับเชิญทางด้านของบริษัทเองเนี่ยเข้ามาให้ข้อมูลเช่นเดียวกันเพื่อเป็นการดูถึงประเด็นในการโฆษณาการจัดโปรโมชั่นถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่แต่อีกส่วนหนึ่งนะครับในสมัยของอดีตนายกเศรษฐาทวีสินมีโอกาสได้มีการหารือกับทาง CEO นะครับบริษัท BYD ของสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับทาง CEO บริษัท BYD เองก็รับปากนะครับที่จะหามาตรการในการเยียวยาผู้บริโภคซึ่งสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับได้มีการพูดคุยเจรจากับบริษัทที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับรถยนต์ไฟฟ้า BYD ของประเทศไทยเบื้องต้นนะครับบริษัทเองเนี่ยเยียวยาผู้เสียหายนะครับด้านการให้ชาร์จไฟฟรีนะครับจำนวน 2,000 สถานีนะครับเป็นระยะเวลา 1 ปีเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ฟังมีการเจรจาหารือเพื่อเป็นการหามาตรการในการดูแลและเยียวยาผู้บริโภคเพิ่มเติมซึ่งขณะนี้นะครับยังไม่บรรลุผลนะครับทั้งนี้เองเนี่ยจะมีการรับฟังเพิ่มเติมว่ายังมีประเด็นในความเสียหายไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือมีความต้องการเพิ่มเติมในส่วนใดบ้างเพื่อไปประกอบนะครับกับข้อมูลต่อไป ทางด้านของท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเองก็ได้มีการกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าขณะนี้นะครับมีประเด็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเปิดให้ชาร์จไฟฟรีนะครับจำนวน 2,000 สถานีได้รับรายงานนะครับว่ามีปัญหาในเรื่องของการชาร์จไฟนะครับในบางสถานีจึงได้มีการเชิญบริษัทนะครับเข้ามาชี้แจงนะครับและดำเนินการในการแก้ไขโดยเร็วที่สุดนอกจากนั้นนะครับในช่วงของ 2-3 วันที่ผ่านมามีข่าวนะครับว่า BYD นะครับของสาธารณรัฐประชาชนจีนเรียกรถยนต์ไฟฟ้าคืนจำนวนนะครับ 100,000 คันกรณีนะครับรถยนต์ไฟฟ้าอาจสุ่มเสี่ยงนะครับที่เกิดเพลิงไหม้นะครับทางสคบเองได้มีการออกหนังสือนะครับไปทางบริษัทชี้แจงนะครับในกรณีนี้ด้วยซึ่งได้มีการรับการชี้แจงนะครับว่ารถยนต์นะครับที่มีปัญหาดังกล่าวไม่ได้ถูกนำเข้ามาในประเทศไทยแต่อย่างไรก็ตามนะครับทางสคบเองไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับโดยได้มีการเชิญบริษัทเองเข้ามาให้ข้อมูลในเชิงลึกเพื่อสร้างความมั่นใจนะครับให้กับผู้บริโภคขณะเดียวกันนะครับได้มีการสอบถามถึงรถยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตในประเทศไทยเพื่อตรวจสอบดูมาตรฐานต่างๆนะครับด้วยนะครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุในอนาคตด้วยนั่นเองครับคุณผู้ฟังนอกจากนั้นเองนะครับก็ได้มีการพูดถึงนะครับในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับในเรื่องของการขนส่งสินค้าหรือว่าการบริการขนส่งสินค้าโดยเรียกเก็บเงินปลายทางนะครับซึ่งตรงนี้เองก็ได้มีการปิดวงจรนะครับผู้ขายนะครับไม่สุจริตนะครับยกระดับการคุ้มครองผู้บริโภคที่ได้รับความเสียหายหรือว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับตั้งแต่ในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยทางด้านของการขนส่งหรือว่าการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับก็การให้บริการขนส่งสินค้าโดยเรียกเก็บเงินปลายทางนะครับ ตามประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาในเรื่องของให้ธุรกิจนะครับการให้บริการขนส่งสินค้าโดยเรียกเก็บเงินปลายทางนะครับเป็นธุรกิจที่ควบคุมรายการในหลักฐานนะครับการรับเงินพุทธศักราช 2567 โดยมีทางด้านของปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับผู้ประกอบการนะครับให้บริการขนส่งและแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับรวมกว่า 7 แห่งเข้าร่วมการฟังแถลงข่าวในครั้งนี้อีกด้วยทางด้านของท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับก็ได้มีการกล่าวนะครับว่าปัจจุบันนะครับผู้บริโภคนะครับมีการจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์เป็นจำนวนมากโดยเรียกเก็บเงินปลายทางก็มากด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าสะดวกนะครับสบายแค่มีเพียงโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียวก็สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ทำให้ผู้ประกอบการธุรกิจบางรายนะครับหวังในการใช้ช่องทางนี้นะครับเพื่อที่จะเป็นการหลอกลวงผู้บริโภคไม่ว่าจะเป็นส่งสินค้าไม่ตรงปกมีสินค้านะครับไปส่งแล้วนะครับเรียกเก็บเงินโดยผู้รับนะครับไม่ได้สั่งไม่ได้นะครับรับสินค้า สินค้านะครับที่ได้รับมีความชำรุดสินค้าสูญหายไม่สามารถนะครับติดต่อผู้ขายนะครับหรือว่าผู้เก็บเงินได้เมื่อผู้บริโภคนะครับได้มีการชำระเงินให้กับผู้ส่งสินค้าหรือว่าเกิดปัญหานะครับต้องการขอคืนเงินปรากฏว่านะครับผู้ให้บริการขนส่งสินค้าได้มีการนำเงินไปจ่ายนะครับให้กับผู้ขายสินค้าไปแล้วนะครับและผู้บริโภคนะครับไม่สามารถติดต่อไปยังผู้ขายสินค้าได้และไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับหรือว่าไม่ได้รับการช่วยเหลือหรือว่าเยียวยาด้วยนั่นเองทางด้านของท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกครับก็ได้มีการย้ำอีกครับว่ารัฐบาลเนี่ยได้ให้ความสำคัญนะครับเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาดังกล่าวและมอบหมายให้ทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคออกประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาในเรื่องของให้ธุรกิจการให้บริการขนส่งสินค้าโดยเรียกเก็บเงินปลายทางเป็นธุรกิจที่ควบคุมรายการในหลักฐานนะครับการเงินพุทธศักราช 2567 หรือเรียกว่านะครับมาตรการส่งดีหรือว่า D-Delivery นะครับโดยมีผลบังคับใช้นะครับตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมาเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหานะครับผู้ขายสินค้าที่ไม่สุจริตหลอกลวงผู้บริโภคคุ้มครองนะครับผู้บริโภคที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับและเกิดความเสียหายนะครับจากการสั่งซื้อสินค้าและรับบริการนะครับขนส่งจากผู้ประกอบธุรกิจนะครับรวมทั้งนะครับผู้บริโภคเองจะได้รับการชดเชยเยียวยาความเสียหายด้วยความรวดเร็วนะครับและเป็นธรรมซึ่งการประกาศฉบับนี้นะครับเมื่อผู้บริโภคสั่งซื้อสินค้าแบบเก็บเงินปลายทางพนักงานขนส่งนะครับจะต้องลงชื่อนะครับในหลักฐานการเงินและส่งมอบคืนให้กับผู้บริโภคหากเปิดกล่องสินค้าแล้วนะครับสินค้าไม่ตรงปกชำรุดไม่ได้สั่งสามารถปฏิเสธการรับสินค้าและไม่ต้องชำระเงินได้หรือหากผู้บริโภคนะครับเปิดกล่องสินค้าภายหลังนะครับจากการที่ได้มีการชำระเงินไปแล้วพบถึงปัญหานะครับสินค้าไม่ตรงปกและชำรุดหรือว่าสินค้าที่ไม่ได้สั่งนะครับก็มีการแจ้งขอคืนเงินได้นะครับภายใน5วันนับจากวันที่ได้รับสินค้าด้วยนั่นเองครับคุณผู้ฟังซึ่งก็ใครที่มีปัญหานะครับหรือว่าในเรื่องของ Delivery เองก็ทางรัฐบาลได้มีการมาตรการในการช่วยเหลือแล้วนะครับสามารถคืนเงินได้ภายใน5วันเช่นเดียวกันนะครับมาพูดถึงในส่วนของสภาพภูมิอากาศบ้างครับคุณผู้ฟังทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้มีการรายงานสภาพอากาศนะครับช่วงตั้งแต่วันที่8ถึงวันที่12ตุลาคมนี้นะครับโดยบริเวณความกดอากาศสูงนะครับหรือว่ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและก็ทะเลจีนใต้นะครับเริ่มมีกำลังอ่อนตัวลงประกอบกับนะครับร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นพัดผ่านนะครับภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนพัดปกคลุมนะครับทะเลอันดามันภาคใต้ตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่างลักษณะเช่นนี้นะครับทำให้ประเทศไทยตอนบนนะครับมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับในภาคกลางตอนล่างรวมทั้งนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้เช่นเดียวกัน สำหรับในส่วนของบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะครับทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับคลื่นสูงมากกว่า2เมตรซึ่งข้อควรระมัดระวังนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับในส่วนของประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ระมัดระวังนะครับอันตรายจากฝนตกหนักนะครับแล้วก็ฝนตกที่สะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะนะครับในพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านนะครับและพื้นที่ลุ่มนะครับก็ควรระมัดระวังไว้ด้วยสำหรับชาวเรือนะครับบริเวณทะเลอันดามันและทะเลอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงนะครับการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับในส่วนของรายละเอียดพื้นที่แต่ละภาคครับคุณผู้ฟังซึ่งในภาคเหนือนะครับก็มีฝนฟ้าคะนองนะครับร้อยละ 20-40 ของพื้นที่ส่วนมากนะครับจะอยู่ที่ทางตอนล่างของภาคอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-26 องศาเซลเซียสสูงสุดนะครับอยู่ที่ 31-35 องศาเซลเซียสครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับคุณผู้ฟังฝนฟ้าคะนองนะครับร้อยละ 20-40 ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21-26 องศาเซลเซียสสูงที่สุดนะครับอยู่ที่ 31-35 องศาเซลเซียสภาคกลางบ้างครับมีฝนฟ้าคะนองนะครับร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ครับคุณผู้ฟังและมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-27 องศาเซลเซียสสูงสุดอยู่ที่ 31-36 องศาเซลเซียสครับในส่วนของภาคตะวันออกครับคุณผู้ฟังมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 22-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-35 องศาเซลเซียสคลื่นนะครับมีความสูงมากกว่า1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับคลื่นสูงมากกว่า2เมตรครับคุณผู้ฟังภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับคุณผู้ฟังลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับความเร็วลมอยู่ที่ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคลื่นสูงนะครับมากกว่า1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับคลื่นสูงมากกว่า2เมตรอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-26 องศาเซลเซียสสูงสุดนะครับอยู่ที่ 29-34 องศาเซลเซียสครับภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับคุณผู้ฟังลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลนะครับมีคลื่นสูง1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับก็มีคลื่นสูงมากกว่า2เมตรอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดนะครับอยู่ที่ 29-34 องศาเซลเซียสและในส่วนของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับคุณผู้ฟังมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับความเร็วลมแปรปรวนอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-26 องศาเซลเซียสสูงสุดอยู่ที่ 31-36 องศาเซลเซียสนั่นเองนะครับก็อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายของทุกๆท่านด้วยนะครับด้วยความห่วงใยจากพวกเรานะครับรายการใจถึงใจนะครับและสำหรับวันนี้ผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ